สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่เองนะครับ Caster of Thailand นะวันนี้นะ เราก็ไม่ได้มา cast เกมหรือว่าอะไรนะครับ วันนี้นะผมก็จะมาทำ Q&A นะฮะ ก็คือว่าให้ทุกคนถามผมมานะฮะ ถามเกี่ยวกับอะไรก็ได้นะฮะ ก็คือว่าเช่น ถามว่า พี่ cast เกมต่างๆให้หน่อย คือว่า cast เกม พวกอะไรอะตามที่ทุกคนนะครับต้องการนะฮะ เกมบาบาบานะโอเคนะฮะ หรือว่าถามอะไรต่างๆกับชีวิตผมนะฮะ หรือว่าเกมหรือว่าต่างๆเลยนะ อยากถามอะไรก็ถามมาได้นะ ผมจะมาตอบทุกเม้นต์เลยนะ ผมไม่ตอบคลิปนี้นะ ผมคลิปนี้ให้ทุกคนถามนะ แล้วคลิปหน้านะ หรือว่าคลิปไหนนะ คลิปถัดต่อๆไปนะฮะคือว่าผมจะมาตอบนะ ตอบทุกๆเม้นต์นะฮะ อย่าลืมเม้นต์กันให้เยอะๆเลยนะฮะ แล้วผมจะมาตอบกันนะฮะ แล้วก็อย่าลืมเข้ามาดูด้วยนะฮะ ก็ใครอยากถามอะไรก็ถามมาได้นะเดี๋ยวผมจะตอบนะ โอเคนะฮะ ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะ โอเคนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ แล้วก็ขอบคุณครับ